ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับกลางเลยแล้วกันสองคนมา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีครับ เอาเหรอมันมันจะแยกเขาไหม แทนเขาเลย
อ๋อ
อ้าวน้องเดี๋ยวแป๊บนึง
เลย
เดี๋ยวเราเราสลับไหมเราจะได้ดำดำ ได้ไหม
ใช่ไหม
โอเค
อเล็ก
ตัวเล็กใช่ไหมตัวเล็กโอเค
โอเคใช่ปะโอโอเคใช่ปะ
โอเคนะครับ
อ่าวันนี้ค่ะเซน
ครับผม
วันนี้ต้องถามก่อนเลยว่าวันนี้รับบทบาทอะไรบ้างคะเนี่ยวันนี้
วันนี้น่าจะรับบทบาทเริ่มจากจ่ายตังค์ก่อนครับอันดับแรก นะครับหน้าที่หลักคือมาจ่ายตังค์นะครับเพราะถ้าไม่มาเดี๋ยวจะไม่มีใครจ่ายตังค์
รับบทป๋าเหรอวันนี้รับบทป๋า
เอาละครับวันนี้ก็มามาเรียกว่า มาดูความสำเร็จของน้องๆครับบทหลักเลยก็คือว่าซีรีส์เราเนาะที่แบบทำมาแล้วก็ได้เห็นแบบน้องๆทุกคนเล่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่น้องนะครับน่าน้องแค่คนเดียวอันนี้ก็เพื่อนๆอายุเท่ากันนะครับผมมาดูความสำเร็จของน้องๆครับในบทของผู้จัดเองแหละของเรื่องนี้รวมถึงโปรดิวเซอร์เรื่องนี้ด้วย ครับ
ต้องถามถึงความภูมิใจก่อนเลยค่ะเพราะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้ค่ะเซน
ครับ ก็ภูมิใจนะครับเพราะว่าตั้งแต่คือจริงๆเรา pre-pro ตั้งแต่ตอนที่ทำซีรีส์เรื่องก่อนแล้วครับตั้งแต่แอบหลงรักแล้ว
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเราแบบตั้งไข่เขามาตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้นที่จะมาเป็นแบบว่าเออเจอเจอน้องๆทั้งสองคนเพื่อมารับแสดงนักแสดงหลักก่อนมาเจอตัวนิยายเองจนแปลจากนิยายมาเป็นบทละครจนบทละครเนี่ยนำมาเป็นตัวซีรีส์จนผลิตออกมาจนจบจนมาวันนี้มาฉายเป็น อี พี แรกแล้วครับ
ถ้าคนที่ติดตามมาจะรู้เลยว่าคือเรื่องนี้คือเซนแบบตั้งใจมาก
ใช่ครับตั้งใจมากครับ ครับ
แล้วกับน้องๆนี่เป็นเป็นยังไงบ้างคะตัวเองได้ดูหรือยังเอ่ย
ได้ดูครับผมผมได้ได้ห้องตัดด้วยครับ
เป็นไงบ้างคะได้ดังใจไหมคะ
ได้ดั่งใจครับคือจริงๆทั้งสองคนเขามีแบบมีความเก่งของเขาอยู่แล้วครับมีของในตัวอยู่แล้วแต่เราคือเหมือนกับมาขัดเกลาดึงความเป็นตัวเองของเขาผสมกับตัวละครออกมาให้ออกมาแบบว่ากลมกล่อมที่สุด ประมาณนั้นครับ
แล้วกับชายหนุ่มนะคะเฮงนะคะ
คนนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเขามากครับให้เขาเล่นเป็นตัวเอง
ฮึ
ใช่ไหม
ไม่ได้บทในเรื่องนี้ต้องต้องโตขึ้นต้องโตขึ้นใช่
อ๋อโอเค โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเนี่ย
ฝากตัวเองหน่อยค่ะเฮง
ครับต้องบอกว่าเฮงรับบทเป็นเกิกนะครับใน Gap The Series ครับต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างไกลตัว
อืม
เพราะว่าเฮงยังอายุไม่ถึงวัยนั้น แล้วก็แบบมันต้อง
ครับ
อืม
ใช้เวลาในการแบบทำการบ้านเยอะมาก เพราะว่าเรากลัวว่าเราไปเล่นแล้วมันจะเด็กเกินไป
อืม
จะทำให้แบบว่าเออมันไม่เหมือนตัวละครอะไรแบบเนี้ยครับ
แล้ว
ครับ
บอสบอสมีแบบว่าแนะนำอะไรบ้างไหม ค่ะสำหรับบทโตๆเนี่ยเขา
เขา
จริงๆเราเรามีคุยเรื่องจังหวะกันคุยเนาะอืม
ใช่จริงๆเขาถนัดเพราะว่าเขาเป็นคนที่คุยกับผู้ใหญ่บ่อย และเขาจะมีมาดของคุณชาย
ครับ
ผมก็ต้องเรียนรู้จากเขาบ้าง เพราะว่าผมจะเป็นคนซนอยู่ไม่ค่อยนิ่งเขาจะเป็นคนที่แบบนี่เฮงต้องทำอย่างนี้นะ
อ่า
แล้วเวลาเฮงพูดเฮงใจเย็นเขาก็จะคอยสอนทุกทุกเรื่อง
แต่ผมซนกว่านะ
แต่ว่าแต่ว่าคุณแต่ว่าคุณควบคุมควบคุมไว้ได้ไง
<laughs> ผมซนอ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่าใช่ครับใช่
ครับผม
แล้วกับคู่ฟรีนเบคอะคะ
สอง
ว่าไงบ้าง
ต้องบอกว่าสองคนเนี่ยนะครับคืออยู่อยู่ด้วยแล้วเขาจะมีมีความแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันตลอดเวลาคือสัมผัสได้เลยว่ามวลของเขาสองคนเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยจะเหมือนแบบคนสองคนที่คอยเป็นห่วงเป็นใยกันดูแลกันตลอดใช่อย่างแบบเขาจะรู้ว่าคนเนี่ยไม่ชอบอะไรคนเนี่ยแพ้อะไรต้องระวังอะไรให้ใครยังไงสองคนนี้เขาจะดูแลกันตลอด
อืม ครับ อืม อืมคอย support กันตลอด ครับ ครับ
ใช่
ฟูมฟักมานานแล้วอ่ะความปังของคู่นี้เนี่ยยังไงบ้างคะเซน
ครับความอะไรนะครับ
ความปัง
ความปัง
เออการันตีหน่อยสิ
จริง จริงๆข้อหนึ่งเลยครับเรารู้สึกว่าเขาเคมีเข้ากันอยู่แล้วเขาน่ารักอยู่แล้วตั้งแต่ซีรีส์ก่อนหน้าแล้วที่แบบว่าแอบหลงรักเองเราจะเห็นแบบเขาจะอยู่ด้วยกันเขาจะมีเคมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโบะอะจะอะปึอะอะไรบางอย่างที่เราเราเราไม่สามารถอธิบายมันเป็นคำพูดได้
อะไรบางอย่างอะไรบางอย่าง ใช่
อะไรก่อน
ใช่ครับ แต่ว่าก็เรารู้สึกพอนำเสนอมาในรูปแบบของแบบของซีรีส์เองแล้ว เรารู้สึกว่าเออมันมันเข้ากันมากอย่างอย่างในเนื้อเรื่องเองเราก็จะเห็นแบบเป็นความรักของเขาเอง
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมันมีความน่ารักมากที่เขาได้ถ่ายทอดความรักที่แบบว่ามันเป็นความรักที่สวยงามอะครับแล้วก็บริสุทธิ์มากในตัวของเราของเขาตั้งแต่ว่าการที่แบบว่าเราแบบว่าเห็นความรักที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของชนชั้นเอง ของในเรื่องของแบบเออในเรื่องของแบบหน้าที่การงาน หรือแม้แต่ว่าบทบาทในชีวิตเอง แต่เขาสามารถเบนความรักสองอย่างเนี้ยเข้ามาให้มันกลมกล่อมมันได้ผมรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่น่าสนใจมากครับผมในเรื่องนี้
ถามถึงฟรีนเบคเนาะเมื่อกี้เขาก็แบบตื่นเต้นแล้วแล้วยิ่งมาอยู่ข้างๆกับผู้จัดนะคะเออวันนี้แล้วยังไงบ้าง
ค่ะ <chuckles>
เราชิวๆกันอยู่แล้วเนาะเซนเนาะแบบ
อืม
อืม
ครับ
ก็ทำงานกันแบบครอบครัวค่ะแบบ
อะฮะ
อ่า
เหมือนมีอะไรก็จะคุยกันพูดกันอยู่กันเหมือน
อืม คุยกันตลอด
อืม
ใช่มันไม่ก็เป็นเข้าใจได้ว่ามันเป็น
อืม
part การทำงานแต่ว่าเราก็คุยกันอะไรกันเหมือนพี่น้องเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อืมมีอะไรก็ปรึกษาได
ครับ
ใช
ใ
้
่
ช่ครับผม
ค่ะ
เป็นเขากดดันไหมคะ
โอ้
สำหรับคนนี้
อืมไม่กดดันค่ะ
ชิลสุดๆคุณเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเน้นเน้นเน้นจอย
ครับ เน้นกินอย่างเดียวครับเน้นกินเนาะ เน้นแค่เดินมาจังหวะผมเข้าไปชอบแบบ
<laughs> มีอะไรกินบ้างอ่ะ
กินข้าวยัง โอเคโอเคกินขนมยังโอเคเดี๋ยวไปหามาให้นะ <laughs> อะไรอย่างงี้
เรียกว่าดูแล
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
กับเซนนะคะเรื่องนี้นี่คือต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับว่าเออแบบว่าหญิงหญิงถ้าจะเรื่องแรกๆเลย
ครับ
เราแบบคาดหวังอะไรตรงนี้บ้างไหม
จริงๆ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกอะครับเราเราอยากนำเสนอเรื่องนี้เราอยากผลักดันในเรื่องของทั้งไม่ใช่แค่เพียงหญิงๆอย่างเดียวแต่ว่าเราอยากผลักดันทั้ง แอล จี บี ที คิว เอ พลัส เลยครับผมซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในอุดมการณ์เองที่เราอยากผลักดันแล้วผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกครับเรื่องนี้มันมันมีความเขาเรียกว่าความรักในอีกรูปแบบหนึ่งของความเป็น Girl Love เองเราอยากให้ทุกคนได้ได้ติดตาม อยากให้ทุกคนได้แบบว่าได้หลงรักไปกับตัวละครของเขาได้เห็นเรื่องราวของเขาที่มันผ่านมาตั้งแต่แบบ กว่าที่แบบว่าตัวหม่อมของเขาเองที่มีความรักที่เขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคในความเป็นแบบว่าความเป็นหม่อม หรือตัวม่อนเองที่ฝ่าฟันความรักอุปสรรคที่จะวิ่งไปหาหม่อมทั้งในหน้าที่อย่างที่บอกว่าในหน้าที่การงานเองในเรื่องชนชั้นเองหรือแม้แต่ว่าใน part กฎเกณฑ์ของของกฎกรอบผมมองว่าคือมันคือความรักในเรื่องของการที่เราออกมานอกกรอบของความรักเลย เราได้เห็นเขาแบบว่าผ่านความรักตรงนี้มา จนความรักมันเกิดขึ้นความรักที่บริสุทธิ์ ประมาณนั้นครับก็อยากให้ทุกคนติดตามในเรื่องของความรักของเขากัน
จริงๆต้องบอกว่าคือเรื่องเนี้ยคือกระแสก็จะแบบเป็นแบบคลื่นขึ้นมาตลอดเนอะตั้งแต่เซนบอกว่าจะทำเรื่องนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
มองว่าคือแบบว่าคู่เนี้ยเขาบอกว่าเขายังไม่มีชื่อด้อม
ครับ
มีแบบว่าส่งเสริมอะไรยังไงเขาบ้าง
น่าจะให้ตั้งกันเองเลยครับ เพราะผมมองว่าคือส่วนตัวผมก็เป็นศิลปินเนาะเรารู้สึกว่าด้อมมันคือครอบครัวครอบครัวของอะไรครับคำว่าด้อมเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่เพียงแค่การตั้งชื่อมาอย่างเดียว การที่แบบว่าเราบอกว่าชื่อนี้เป็นอย่างนี้แต่ผมรู้สึกทุกเรื่องราวในความหมายของชื่ออ่ะมันเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นตัวของเขาอ่ะผมเลยรู้สึกว่าอยากให้เป็นชื่อที่เขาเลือกเป็นตัวตนของเขาที่สุด เพื่อมอบให้กับคนที่เขารักที่สุด ประมาณนั้นครับ
วันนี้เขาบอกว่าเขาจะแบบว่าส่องแฮชแท็กตลอดสำหรับเซนเองเซนจะส่องด้วยไหม
โอ้ไม่ต่างกันครับ ยืนยืนสี่คนเนี้ยครับ พอพอแบบว่ามีแก๊ปว่างได้จับโทรศัพท์กันก็คือนั่งอยู่อย่างเงี้ย
จริงจริง
นั่งถ่ายทวิต
แล้วทีพอคนนี้เริ่มคุยคุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมานั่งถ่ายทวิตกันต่อ
แล้วพวกเขาพวกเราไถไถกันแบบไม่พลาดสักอันนะครับเก็บหมดไม่
ครับ
ใช่เราเก็บหมด
ว่าจะเยอะแค่ไหนก็
ใช่ครับ
เลย
ค่อยๆเลื่อน
ใช่แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ถ่ายแล้วเรามาคุยกันต่อ <laughs> เฮ้ยเขาบอกอย่างนี้เป็นไงบ้าง เฮ้ยเขาบอกอย่างนั้นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนั้น
โอ้ยแสดงว่าคืนนี้นี่คือไม่ได้นอนกันแน่นอน
น่าจะ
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 คือผมสามคนเนี่ย แก่แล้วไง อาจจะแบบอาจจะนอนกันบ้าง
แป๊บหนึ่ง
อะไรนะ
แป๊บนึง
โทษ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 
แกก็แก่ไปคนเดียวสิ
แก่คนเดียวก็ได้
ใช่
แก่คนเดียวก็ได้
<laughs>
คือก็ผมเป็นรุ่นเดียวกันครับ
ได้
ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเราอาจจะจุดๆหนึ่งอาจจะง่วงแล้วหลับ แต่คนนี้ครับวัยรุ่นอเมริกาของเรา
ของจริง
ผมว่าไม่น่าจะได้นอนใช่ไหม
ไม่นอนไม่นอน
ผมเคยเห็นเบกกี้อยู่ๆก็ retweet คือวันนั้นผมตื่นไปเล่นละครแล้ว ตอนประมาณตีสี่กว่า ผมก็กำลังจะไปเล่นละคร เบกกี้ retweet <laughs> อะไรเงี้ย เบกกี้หนู retweet อะไรตอนตีสี่ลูก
หนูเรียนหนูเรียน
ใช่เขาเรียน
อ๋อหนูเรียน ใช่ครับ
แล้วแล้วหนูล่ะคะตื่นมาส่องอะไรตอนตีสี่
มาถ่ายละครครับ
อ่าโอเค
ใช่ครับบางทีกองละครอยู่ต่างจังหวัดแฮ่เราเนี่ยนะ <laughs> ครับ
โอเค โอเค
เมื่อกี้เซนพูดคำว่าแก่ทีเดียวคุณพี่สะดุ้งไปหมด
อะไรนะครับ โอ้ยผมเห็นหน้านี่นึกว่ายี่สิบต้นๆนะครับ
อ่า
แต่ละคนเนี่ย
อ่ะฝากดีกว่าค่ะฝากน้องๆฝากเรื่องนี้
ครับผมก็อยากฝากซีรีส์ครับเรื่องนี้นะครับผมก็ทฤษฎีสีชมพูนะครับ แก๊ป The Series ก็จะครบรสเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบความรักเองดราม่าเองเสียงหัวเราะเองนะครับผมหรือว่ารอยยิ้มต่างๆ หรือความเศร้าเองเรามีครบทุกรสจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนติดตาม ซึ่งเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเองที่เห็นตรงนี้นักแสดงอีกหลายๆท่านทีมงานทุกคนตั้งใจมากครับผมที่แบบว่าทำเรื่องนี้ออกมาให้แบบให้เสร็จสมบูรณ์ให้แบบประสบความสำเร็จออกมากันให้เป็นเรื่องราวทุกคนได้ดู อี พี หนึ่งวันนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยผมเชื่อว่าทุกคนจะรักทุกตัวละครไปกับเหมือนกับที่ผมรักกันหรือทุกคนรักกันหรือว่าอยากให้ทุกคนติดตามเหมือนที่ผมแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราดูแล้วเราสนุกเราอยากให้ทุกคนสนุกไปเหมือนกันซึ่งเราจะติดตามทางช่องทางไหนบ้างครับ อ่าคนนี้ดีกว่า
ก็ วันนี้เลยค่ะวันเสาร์ห้าทุ่มนะคะทางช่องสามกดสามสิบสามและ
อ่า
ค่ะ
ถ้าดูไม่ทันเรามี uncut ที่ไหนคะพี่เฮง
ที่ไหนครับคุณเฮง
รับชมได้ทาง YouTube Idol Factory Official นะครับ
อ่า
ใครไม่ทันไม่ต้องกลัวครับผม
อ่า
ใช่ฝาก inter fan หน่อยค่ะเบ็คกี้
ครับ
Uh, tonight, uh, it will be on Idol Factory YouTube channel
อืม
อ่า
at midnight.
Yep.
But actually today we will have at seven p m. You can watch Worldwide Together on YouTube Idol Factory.
ใช่
But it will only have two breaks, so don't forget to watch the full thing at midnight.
yeah
ใช่
อืมภาษาต่อไปคุณเฮงนะครับผมไม่ลอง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 ไปเลยครับครับฝากด้วยครับ
อะไรนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ครับ
หนูจ้าอ๋อ
ครับได้ครับได้ฮะ
เอ้ยกล้องไหนอ่ะ
เอ้ย
อ้าว
ครับก็ไม่เชงครับเอานิ่งเอานิ่งได้ครับ
<laughs> หนูจ้า